อย่าลืมกลับมาหานี่นะ
그리고 꼭 돌아오라고 하셨 어요.
ชาลีนะ
Too. Yes, don't worry, don't worry.
ก็ รักกามินคนเดียวถูกไหมครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีครอบครัว
ให้มันเป็นได้ตามจริงก็ดีครับให้มันเป็นไปตามเรื่องจริงนั่นแหละผู้ชายผู้ชาย
อยากได้ลูกผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายนะ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
แล้วก็คุณแน็กเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบ perfect มากเวลารักใครก็รักจริง อันนี้แบบอันนี้พูดจากใจนะผมพูดตรงๆนะแน็กไม่เคยมีวีรกรรมเจ้าชู้นะอันนี้กล้าการันตีเลย
คือไม่
แจ็คแฟนฉันเปิดเองชงเอง ชาลีพร้อมสร้างครอบครัวกับกามิน มีลูกเลยมั้ย งานนี้ทำเอาแฟนด้อมชอบใจในความ MVP สนั่นค่ะพลังรักล้นใจอะไรก็ตามไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรง แฟนๆเนี่ยต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ตั้งแต่ชาลีนะคะประกาศเดินหน้าจีบกามิน แล้วก็อยู่ระหว่างพัฒนาความสัมพันธ์ ก็มันจะมีโมเมนต์หวานน่ารักมุ้งมิ้งผ่านโซเชียลออกมาให้ด้อมแพนด้าเนี่ยได้ฟินแบบไม่ต้องพักกันกับความน่ารักของพวกเขา แถมแต่ละช็อตที่ปล่อยออกมานะคะ เรียกคุณแฟนเต็มปากเต็มคำค่ะ ล่าสุดนะคะ 17 เมษายน ชาลีกามินได้มาไลฟ์ขายของก่อนขึ้นเครื่องบินกลับเกาหลีนะคะ แล้วก็ไลฟ์นี้เนี่ยก็มีเพื่อนสนิทอย่างแจ็คแฟนฉันมาร่วมไลฟ์แจกความเฮฮาด้วย ซึ่งช่วงท้ายของไลฟ์นะคะ แจ็คแฟนฉันเนี่ยได้มาชงเข้มแบบด้วยการเปิดความลับแน็กชาลี ที่ยังไม่เคยพูดที่ไหนว่าก่อนอื่นแน็กเนี่ยพูดกับกามินว่าอยู่อย่าลืมกลับมาหาชาลีนะ ด้านกามินเนี่ยก็ตอบว่า yes และแจ็คเนี่ยก็ยังชงเข้มต่อด้วยว่า วันที่แจ็คเนี่ยไปออกรายการแฉซึ่งแน็กเนี่ยได้บอกได้คุย หรือว่าจีบกับผู้หญิงคนนึงอยู่ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะเป็นกามิน และก็ยังเปิดใจแน็กว่ารักกามินคนเดียว และในอนาคตถึงขั้นมีครอบครัวมีลูก และอยากได้ลูกหญิงหรือชาย ด้านแน็กเนี่ยตอบว่าใช่รักกามินจริง ๆ และในอนาคตที่จะสร้างครอบครัวด้วย ก็อยากจะให้เป็นกามิน หากจะมีลูกก็อยากได้ลูกชาย
อยู่อย่าลืมกลับมาหานี่นะ
그리고 꼭 돌아오라고 하셨 어요.
ชาลีนะ
Too. Yes, don't worry, don't worry.
ผมก็มองว่าไอ้แน็กอะยังไงอะก็ รักกามินคนเดียวถูกไหมครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีครอบครัว
ให้มันเป็นได้ตามจริงก็ดีครับให้มันเป็นไปตามเรื่องจริงนั่นแหละผู้ชายผู้ชาย
อยากได้ลูกผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายนะ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ก็เนี่ยคือความลับที่ต้องบอกว่าไอ้แน็กเนี่ย มันแอบชอบผู้หญิงคนนี้แหละครับก็คือกามิน
ไม่แอบกูชอบกูพาคนไปดูเลยนั่นแหละ
ไม่ตอนนั้นไงที่ตอนนั้นเนี่ยที่ผมเล่าเนี่ยผมไม่กล้าไปพูดก่อนเพราะว่าตอนนั้นทำแฉอยู่ไม่กล้าไปพูดแทรกหรือไปแบบบอกก่อนเพราะว่ามันดูเสียมารยาทต้องให้ทางฝั่งผู้ชายเนี่ยเป็นคนพูดเอง
อ่า อืม ครับขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็ถามว่าความลับมึงตรงไหน คือความลับหมายถึงว่ากูรู้ก่อนกูก็เลยบอกว่าเออกูก็เลยแบบว่าเพิ่งมาบอกอะไรเงี้ยคุณแน็กคุณแมนมาก
ขอบคุณมากครับผม
เฮ้ยคุณสุดยอดเนี่ย
คุณเป็นคนดีขึ้นแล้วฮะ
นะ เฮ้ยผมเรียบร้อยแล้ว
โคตรดีใจเลย
แจ็คไม่เที่ยวผู้หญิงแล้วไม่อะไรแล้ว
ปั๊บ แมวไม่เอาอันนี้ไม่บอกนี่อันนี้เดี๋ยวรออะไรชัวร์ๆก่อนเจอกัน
เอ้า เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆนี้ไปก่อนขอบคุณครับ
ต่อมาแจ็คแฟนฉันก็ยังได้มาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์รูปร่วมเฟรมครบทีมแจ็คเจียมน้อยนาฉบับแฟนฉันให้แฟนๆได้ฟินพร้อมกับระบุแคปชั่นว่ากามินเดินทางปลอดภัยนะครับ แหมเพื่อชงเข้มและคำตอบในท่านเนี่ยก็ชัดเจนขนาดนี้คิดว่าสะใภ้ไทยแลนด์เนี่ยก็คงไม่นานเกินจริงค่ะและก็มีชาวเน็ตนะคะแต่เข้ามาส่งเสียงเชียร์ในความ MVP ของแจ็คมากมายอาทิเช่น เดี๋ยวขอจอช่วยนะคะตอน PK วันนี้ชงเข้มถูกใจ FC มากแจ็คเจี๊ยบน้อยนะ เดี๋ยวไปโยนเหรียญให้ตอน PK เยอะๆค่ะชงเข้มมากวันนี้ชอบชอบน่ารักแจ็ค MVP ชงเข้มมากอิดมาก MVP แจ็คแจ็คสุดยอดวันนี้วันหลังมาอีกนะจ้างมาชง
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ